ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้เรารับบทเป็น ชาวพรานป่า ใช่ไหมลูก เราเป็นชาวพรานป่าใช่ไหมคะ อันนี้ผมใครคะเนี่ย อันนี้ผมใครเนี่ยเคล็ดแรกขึ้นมาเนี่ย
ฮัลโหล
อ่ะนอนนอนข้างๆกันสินอนข้างกันสิ
ฮัลโหล
นอนข้างกันสินอนข้างกันสิ วันนี้เราจะไปป่าเดินป่ากันจ้า
โน
นาริตะจะไปเที่ยวป่าที่ไหนจ้าวันนี้ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นายพรานและก็ลูกนายพรานสองคน เดินเข้าไปในป่า เป็นชาวดอย ลูกนายพรานนี่ขาสั่นๆ ดังแมบๆย่างนำก้นพ่อ พ่อกับบ่ค่อยติดบันไดโอ้ย นิทานเรื่องนี้มีประมาณ20 ปีที่แล้ว ลูกนายพรานนี่ ผมสีเอียงเขาเอิ้นนี่
สีทอง
ผมสีทอง ดังแมบ
ถูกในบ้านหายแล้ว
ๆโอ้ ลูกนายพรานนี่สวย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 งามหลาย โอ้สวยสวยสวย
โอ้นิทานไม่เพราะเลยลูก
ไม่เพราะเหรอ
ไม่เพราะเอาเรื่องใหม่
โอเคเปลี่ยนเรื่อง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วไดโนเสาร์กับช้าง ช้างกับไดโนเสาร์มาด้วยกัน
อืม
ช้างบอกว่าข้าจะกินตับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไม่ยอมไดโนเสาร์บอกว่าข้าก็กินตับเจ้า ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่ยาว จมูกแบนแบนขาสั่นๆดังแมบๆหน้าผากไงๆ <laughs> ใครผู้ใดว่าคุณว่า เฮ้ย เฮ้ย
ป๊าป๊าไม่น่ารักหรือเปล่าลูก
ไอ้ตาลูก
อุ้มแล้วอุ้มคืนลูกไว้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นเบิ่งหน้าก่อนน้องก่อนที่ไหนบ่ฟ้าไฟบ่นี่ส่องกระจกบ่นี่พี่ตาส่องกระจกบ่เธอส่องกระจกอยู่บ่คือกันบ่
ยังมาแต่ใส่เด้ดังแม่แม่
เหมือนกันไหมจ๊ะ
ดังแม่แม่มาแต่ใส่เด้
เฮ้ยเฮ้ยเอาอย่างคือหกแต่ข้างหลังอ๋อถุงมันเฮ้ย
หากินอยู่คุ้งแดนไกลหากินอยู่คุ้งแดนไกลตึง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 
One two three ฮัลโหล
แม่รู้เนี่ยแม่นี่ติ
หนูจ๋า
โอ้ลิตาน้อย กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โอ
โอ้ยหลายหลายหลายเศร้าเขาตัวนี้ไหม
้ โอ้
เผามงไทยฟันเหลี่ยมตัวนี้ไหม้
โอ โอ้ โอ
อีหลาเป็นเผ่าม้งเผ่ากะเหรี่ยง
เป็นยัง โอ A B C A B C D อยากหลุดออกดิดดุดิดดุดิด
เลียงข้อยาว
A B C D
จ๊ะเอ๋ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลผมมันออกมาแล้วนะ ผมแทนหัวออกมาแล้วลูก
ผมเรียนดวงมากเหรอลูก แชะ แชะ หนูง่วงแล้วแม่
ไปนอนไปลูกไป
ง่วงแล้วค่ะ
ไปแม่พานอนไปแม่พานอนไป
หนูง่วงแล้วค่ะหนูง่วงกับข่าวแล้วค่ะฮึบฮึบฮึบหนูง่วงแล้วค่ะหนูง่วงอยากกินนมแล้วค่ะ
อืมแต่ผู้ใดอัน
เฮ้ย
ย่องใดคักแต่ละมื้อละเว็น
ดังเอื้อมบาทสิลูก สลับหอนแท่นสุด
หอนแทนสุดเลย
หอนแท่นลูก นานิตาจังบอกว่ารำคาญพ่อจังเลยค่ะทำไมหนูว่าหนูมีพ่อปากประแดกจังเลยคะ พ่อหนูทำไมปากประแดกขนาดนี้หนูไม่อยากจะเชื่อเลย โตมาหนูก็จะปากประแดกเหมือนพ่อหนู หนูก็จะร้องเพลงไพเราะเหมือนพ่อหนู
เสียงไหลไหม
ถ้าร้องเหมือนแม่หนูไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เสียงมันถุง
<laughs> ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า
มันผักมันนี่มันผัก
คุณพ่อทำอะไรหนู
มันผักไง
คุณพ่อทำอะไรหนู คุณพ่อไม่น่ารักหรือเปล่า
ลำผู้ไทย ลำผู้ไทยขามไปวักหนึ่ง ทุกฟืนทุกไฟนั่งกันยังหาได้ทั่วหัวใจเสาหนังมาตั้ง อยู่น่ะ
จะซาแล้วจำไม่ได้
ง่วงแล้ว
ปะปะ ปะปะไม่เอานอนค่ะ
มีโซ่บ่อยละ
ว้าว ฮัลโหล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 
ขามตอน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขามตอนลำผู้ไทย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตึงเตะตึงตึงเตะตึงตึงตึงเตะตึงตึง ตึงเตะตึงตึงเตะตึง
น้องจุนไปขอ
ฮูฮูลาฮู ฮูฮูลาฮู ฮูฮูลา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 ฮู
ตะ
หายบ่
บอ
ยิ้มบ่
บอ
ฮูฮูลาฮูเฮ้ฮูฮูลาฮู ฮูฮูลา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 ฮู ตึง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  ตึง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  ตึงตึง ล่าสุดหลับแล้วจ้า
ที่มารับไหนน้ำมันตามมือ
แล้วก็รับ
หายเบิดแต่เว้น น้ำเลี้ยงเกาข้าเขาไปเขาใหญ่ๆ เกาอัน แจกที่แม่นนะ ร้อยร้อยร้อยถ้วย อันนั้นคนเราข้าเขาไปว่าใส่ถ้วยละ
โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
บาท